ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าสมาชิกช่องฝันดีผีรอบเตียงทุกคนนะครับ และแล้วเราก็ได้เดินทางกันมาถึง EP ที่ 25 สำหรับ EP นี้มีชื่อตอนว่า วิธีหนีผีตีนกลับ ผีตีนกลับเป็นผีตามความเชื่อของทางพม่า เล่าขานต่อๆกันมาว่า เป็นหญิงสาวที่มีเท้ากลับด้าน โดยที่ไม่ทราบแน่ชัด ว่าเรื่องของเธอมีที่มาที่ไปอย่างไร แต่เรื่องราวก็ได้ถูกเล่าขานต่อกันมา ถ้าหากว่าใครได้เจอเข้ากับผีตีนกลับแล้วล่ะก็ ให้รีบวิ่งหนีให้เร็วที่สุด เพราะคนที่หนีไม่ทัน ก็ไม่เคยได้มีชีวิตรอดกลับมาเล่าเรื่องราวได้เลยสักคน ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง และควรต้องระวังตัวให้ดี เมื่อจะต้องไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกชายคาบ้านในเวลากลางคืน เพราะว่าผีตีนกลับมักจะคอยเฝ้ารออยู่ในบริเวณนั้น ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่อาจทราบได้ว่าเพราะอะไร ซึ่งบางทีแล้วมันก็อาจจะเป็นเพราะ การดักรอเหยื่อหน้าห้องน้ำจะทำให้มันสามารถตามตัวเหยื่อได้ง่าย นี่เป็นเรื่องราวของนักศึกษาสาวชาวพม่าคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าซานดา เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศพม่า ที่เธอต้องพักอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัยเพียงลำพัง ในตอนช่วงเวลาปิดเทอม ในเวลาที่เพื่อนคนอื่นรวมถึงรูมเมทของเธอได้กลับบ้านกันไปหมดแล้ว ซานดาคิดว่า เธอจะพักอยู่ที่หอพักแห่งนี้เป็นคืนสุดท้าย ก่อนที่จะเก็บของกลับบ้าน เพราะเธอเสียเวลาเก็บของนานไปหน่อย ก็เลยไม่ทันได้กลับบ้านไปพร้อมกับเพื่อนๆคนอื่น ด้วยความที่ว่าห้องน้ำของหอพักจะเป็นห้องน้ำรวม อยู่สุดทางเดินของด้านขวาสุดในแต่ละชั้น แต่ห้องพักของซานดาอยู่ด้านซ้ายสุด ซึ่งมันไกลจากห้องน้ำมาก ในตอนกลางคืนที่เธอรู้สึกปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมา เธอจึงต้องเดินออกจากห้องไปพร้อมกับไฟฉาย เพราะหอพักแห่งนี้ได้ปิดไฟห้องโถงทางเดินตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ และจะคงเหลือเอาไว้แต่ไฟของในแต่ละห้องพักเท่านั้น จากห้องพักที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่ในตอนนี้พอไม่มีคนอยู่แล้ว มันกลับให้ความรู้สึกเงียบเหงาวังเวง ชวนให้ขนลุก ราวกับว่าเธอกำลังเดินอยู่ในตึกร้างไร้ผู้คน หญิงสาวรีบเดินซอยเท้าให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะได้รีบเข้าห้องน้ำแล้วรีบกลับไปยังห้องพักของเธอ พอไปถึงห้องน้ำ เธอก็ได้ทำการปลดทุกข์ ในขณะที่เธอปลดทุกข์จนเสร็จ ซานดาสังเกตเห็นว่า ใต้ขอบของประตูห้องน้ำซึ่งยกสูงประมาณ1 คืบ มีเท้าเปล่าๆคู่หนึ่งกำลังยืนอยู่ เท้าคู่นั้นหันส้นเท้าเข้ามาทางประตู ทั้งที่ในตอนนี้เธออยู่ในหอพักเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วนี่มันเป็นเท้าของใครกัน ในตอนนั้น เรื่องราวของผีตีนกลับ ก็ได้เข้ามาในหัวของเธอ เธอเคยฟังเรื่องนี้มาจากเพื่อนที่เป็นรูมเมทว่าผีตีนกลับนั้นวิ่งได้รวดเร็วมาก เพราะเท้าหันกลับข้าง จึงทำให้มันมีสรีระคล้ายกับขาหลังของสัตว์สี่เท้า และการที่มันหันส้นเท้ามาทางหน้าประตูห้องน้ำก็แปลว่ามันกำลังยืนรอเธออยู่ ซานดารวบรวมความกล้า แล้วผลักประตูออกไปเต็มแรง จนสิ่งที่อยู่ด้านนอกถึงกับหงายหลังล้มลงไป เมื่อเปิดประตูออกมา เธอก็ได้เห็นว่า เจ้าสิ่งนั้นมันมีรูปร่างเหมือนกับผู้หญิง ที่สวมใส่ชุดพม่าโบราณ แต่มีเท้าหันกลับข้าง หญิงสาวได้ตัดสินใจวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น เร็วที่สุดในชีวิตเท่าที่เธอเคยวิ่ง โดยใช้วิธีการวิ่งแบบสลับฟันปลา เพราะเชื่อกันว่า ถ้าวิ่งออกไปตรงๆ มนุษย์นั้นไม่มีทางวิ่งหนีการไล่ตามของผีตีนกลับได้พ้นแน่นอน มีเสียงวิ่งไล่ตามซานดามาจากด้านหลัง เสียงของเท้าเปล่าที่สับเท้าวิ่งบนพื้น ชึบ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  เธอไม่ได้หันหลังกลับไปมอง แต่ยังคงวิ่งสลับฟันปลาไปเรื่อยๆ ไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว พอไปถึงห้องพัก เธอก็รีบขึ้นไปนอนหงายอยู่บนที่นอน นำผ้าห่มมาคลุมโปง แล้วทำการนอนไขว้ขา เหมือนกับการนั่งไขว่ห้าง แต่เป็นการนอนไขว่ห้างแทน เชื่อกันว่า วิธีการนี้จะเป็นการทำให้ผีตีนกลับรู้สึกสับสน ว่าสิ่งที่มันได้เจอเป็นมนุษย์ หรือเป็นผีตีนกลับแบบเดียวกับมันกันแน่ ประตูห้องของซานดาเปิดออก ผีตีนกลับได้เดินเข้ามา แล้วค่อยๆใช้มือเปิดผ้าห่ม ตรงฝั่งเท้าที่ซานดานอนไขว่ห้าง เมื่อมันเห็นแบบนั้นแล้ว มันก็จ้องมองเธออยู่พักใหญ่ ก่อนที่มันจะตัดสินใจวิ่งออกไปจากห้อง ซานดานอนอยู่ในท่านั้นทั้งคืน เพราะมีบางช่วงที่ผีตีนกลับ มันชะโงกหน้าเข้ามามอง เธอนอนอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า โดยไม่ได้หลับตาเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งแสงแห่งรุ่งอรุณได้สาดส่องเข้ามาในห้อง เธอจึงได้เก็บของต่อ แล้วจากหอพักแห่งนี้ไป ไม่มีใครรู้ว่า ถ้าหากถูกผีตีนกลับจับตัวได้แล้วจะเป็นอย่างไร เพราะคนที่ถูกจับได้ ก็เชื่อว่ามักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่เหลือรอดกลับมาเล่าได้เลยสักคน แต่ก็มีคนที่ได้ใช้จินตนาการเล่ากันไปว่า ถ้าถูกมันจับได้ ก็จะถูกจับขา บิดขาให้หมุนกลับด้าน ให้ขากลับแบบเดียวกับมัน แล้วก็จะพาตัวไปอยู่ในเมืองผี หรืออาจจะเรียกได้ว่า ผีตีนกลับพาไปอยู่ด้วยนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของวิธีหนีผีตีนกลับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ผมจะได้นำคลิปใหม่ๆมาลง แล้วมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับวันนี้ Good Night Sleep Tight ฝันดี ผีรอบเตียงครับ